วัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากบ้านดอนยางอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับขาอิสระมานะคะ สั่งนะคะสั่งให้ส่งทาง ไม่นำส่งเองนะคะ ให้ลูกน้องนำส่งเองวันนี้นะคะ ไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะคะนำส่งลูกค้าเอง เพราะว่าอยู่ห่างกันประมาณ150กิโลนะคะ ก็เลยนำส่งเองนะคะ ตัวนี้ ดูคุณลักษณะของมันนะคะ คานของมันนะคะ คานของข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับขาอิสระนะคะ คานเป็นคาน2ชั้นนะคะ ความกว้างของคานนั่นก็คือ2เมตรนะคะ ระหว่างร่องหนึ่งจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งนะคะ ปรับไว้ที่60นะคะ เราสามารถปรับขึ้นไปได้ที่65นะคะ สูงสุด65แล้วก็ปรับลงไป60 55 50นะคะ ระหว่างร่องนะคะ ตัวนี้คือร่องของมันจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งนะคะ ตัวร่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวจานแหวกนะคะ ตัวจานแหวกเป็นจานใบขี้เมา16นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นโชคตัวนี้เป็นโชคทำงานที่ว่าเขาเรียกว่าขาอิสระนะคะ ตัวนี้สามารถหยอดได้ทุกที่นะคะ ตามเนินตามเขาตามทางขรุขระหยอดได้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะขาอิสระดูโดยรอบนะคะ ดูโดยรอบค่ะ กงจักรมี2กงจักรเพราะว่ามันกว้าง2เมตรนะคะ มี2กงจักรนะคะ มี2กงจักรเท่ากับการทำงานในเครื่องนี้ทำงาน2คนนะคะ มี2กงจักรนะคะ แถมไปให้เลยนะคะ ไม่ใส่กงจักรเดียวนะคะ มี2กงจักรนะคะ ตัวนี้ ถังข้าวโพดมี4ถังนะคะ4ถังนะคะ ตัวนี้ ในถังข้าวโพด จะเป็นจานนะคะ จานในถังนี่ที่ใส่ไปให้จะเป็นจาน4หุนนะคะ จาน4หุนข้าวโพดจะลงทีละ2เมตร ระยะห่างของต้นก็คือ20เซนนะคะ แล้วเราก็แถม ตัวแถมตัวนี้4ใบนะคะ เพราะว่า4แถว แถมจาน3หุนครึ่งไปให้นะคะ จาน3หุนครึ่งนี่ข้าวโพดจะลงทีละ1เมตร ระยะห่างของต้นก็คือ15เซนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแถม ตัวนี้คือถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสใส่ปุ๋ยได้ประมาณ25กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ เอานำส่งที่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะกำลังถอยรถมานะคะ เอาซักลอกเลย ถอยรถมาเลย นะคะ กำลังถอยรถมานะคะ เพื่อนำส่ง ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะคะ มีของสต็อกไว้เต็มโกดังมากมายนะคะ ดูของสต็อกนะคะ เต็มโกดังเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งมาสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้เก็บเงินปลายทางง่ายๆนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์ที่เราอยู่ไปรษณีย์ก็จะโทรหา แล้วเราก็มารับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ ตอนนี้กำลังซักลอกนะคะ เพื่อนำส่งลูกค้าที่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเราสั่งเครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะกำลังนำส่งรถตั้งไว้แล้วนะคะกำลังจะเอาขึ้นรถเพื่อนำส่งลูกค้าที่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ